ครับท่านผู้ชมพาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขก็ไม่หน่อยเนาะอุ้ยงวดนี้คักครับผม เป็นผีตายโหงผมยาวดำคือมึกว่าสั้น มาเขียนเลขมาบอกเลขครับผม3ตัวเพิ่นรับประกันให้เลยว่าถือให้เตะปากอีกคือเก่าครับผมมันใจแห้งกว่าเก่ามันใจคัก อุ้ยตัวเลขตรงเด็ดแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมเนาะไปครับท่านผู้ชมกำลังตั้งกล้องกันแซวซายท่านผู้ไปฟังน้ำกันว่าเลข3ตัวที่แม่หน่อยจะบอกงวดนี้เป็นเลขตัวใดชุดใดสิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ต้องไปฟังชัดๆจากปากแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะไปครับ แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
บ่ถือบ่ต้องมาหาเลย
แม่หน่อยห้างวดซ้อนครับ FC แม่หน่อยห้างวดซ้อนครับ
เชื่อว่า บ่ต้องมาหาเลยถ้าบ่ถืองวดมาให้เตะปากเลย
มาติดตามอีก ต้องไปฟังแน่นอน
งวดนี้ถ้าเลขบ่ถึงให้เตะปาก
เตะปากเลยต้องหาแม่เลย
นั่นเอาครับ FC
หาแม่เลย
ครับ
ถ่ายอีกแล้วถ่ายอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วเราฝันจ้าแห้ง
เอาให้จังไรสันก็บ่ถือมาให้เตะปากไอ้พวกนี้
ค่ะแม่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีตายโหงว่าซั่นมาบอกว่าซั่น
บ่ถึงให้เตะปาก
ผี
ไอ้ถือเตะปาก
แม่น
บ่มีเงินเดี๋ยวมาเอาแถวนี้เด้อ
ผี
เหมารถมาเลย
งวดนี้มันใจไว้มันหน่อย
มันใจกันบ่ถือให้เตะปากไอ้พวกนี้
มันใจแห้ง
เออให้มาเตะปากโลด
ให้เตะปากเลย
ครับ
โอ้มันใจค่ะ
เอาพร้อม
โอ้เอา
เออ
รอ
ครับ
ครับผมครับ
หลุนรอ
บ่ถือให้เตะปากเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่หน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่หน่อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
ผีตายโหงมาแนวใดครับแม่หน่อยเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
มาแนวไหนเนาะให้แม่เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ
ดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
นอนกลางคืนก็ยังวะ
ครับ
นอนกลางคืน ไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำก็ย่างไปนำออกก็เกิดไปนำ
ผู้ใดเราไปนํครับน่ะ
ย่างผีตายหงนั่นเนี่ย
โอ้ผีตายโหง
แม่น
โอ้
ย่างไปนำย่างไปก็ย่างไปนำอีก
ห่วย
เหมือนไปยังที่นำกูหอดมันอยู่มันนอนผุนบ่ขึ้นในใจ
อืม
เออ
ผัดไปจังไหนแล้วบ่จักผัดมานอนนำบัดนี้
อืม
ห่วย
เอาจังไหนกูมีผัวยังมานอนกูว่าเถอะขึ้นในใจเจ้าของว่า
เออ เออ
จังไหนแล้วบัดนี้6 ทุ่มบัดเจ้าของก็นอนบ่หลับเลยบัด
เออ
ไปเข้าห้องน้ำอีกยังมาบอกกันอีกอยู่ห้องนั่งห้องน้ำพุ่นบัด
ไอ้นี่ฝันหรือว่าจังไหน
ครับ
ฝันความฝัน
อ๋อนึกว่าได้เว่าความจริง
บ่ความฝัน
ครับ
อ๋อ
ไปนั่งเจ้าคออยู่ห้องน้ำพุ่นอีก
เออ
มองแข้งน้ำพุ่นเอา บอกไรนี้ยังหมู่นี้อยู่ผีตายโหงเกินจังไหนเป็นเนี่ย
เออ มึนคักเนาะ
มันคักไม่ไปก็บ่ไปไปจังไหนก็บ่ไปเป็นแม่นหยังแนวนี้
โอ้
เอาบ่ได้ถามเพิ่นบ่เพิ่นมาให้หยัง
ครับ
จักก็เพิ่นก็บ่บอก
เออ
เพิ่นก็บ่บอก
เออ
เลือดอาบนาเลยสำหรับแม่หน่อยก็ฮู้ว่าเพิ่นตายโหงเพิ่นบอกบ่ครับ
เพิ่นอาจมันนำคือมึมอยู่
โอ้ครับ
ความฝันน่ะ
ครับ
ในห้องน้ำน่ะ
ดำคือหมุนอยู่ประจัน
อืม
อืม
นำคือมึมเอาไม่ยังมานั่งในห้องน้ำเจ้า
ค่ะ
ของบ่กล้าเข้าไปเลยมัน
อืม
ค่ะ
ย่าน
อืม
เฉลิดตายไปก็แล่นทนตัวบัดนี้
เออ
บ่ทายแม่หรอกเมื่อไปไม่ต้องไปเจ้าของบาด ว่าทายก็ทายบ่ออก บ่ทายก็ทายบ่ออกบาดเดียว
ย่านผีบ่ครับ
ย่านผีตายหูมากัดย่านผีตายหูมากิน
อืม
จังได๋ไปบาดไปเข้าห้องไปอีกนั่นมานอนนำอีกข้างกันหั่นบาด
อ้าว
ค่ะ
ครับครับ
ผีตายหูยังไงยังมานอนกูบาดกูจึงบ่ได้ กูก็จังบ่ได้เสิร์ชมานำว่าซั่นเจ้าของว่า
อืม อืม
ค่ะแม่
อืม
จังไดยังมานอนนำว่าซั่น
อืม
เรื่องไรได้6 ทุ่มบาดนี้ไปอีกบาดปวดท้ายก็ท้ายบ่ออกอีกบาดนี้มันเป็นยังไงเป็นหยัง ไปอีกนั่งอยู่ห้องน้ำอีก
ผีตายโหงนั่น
อ๋อ
แม่นนั่งห้องน้ำอีกจังไดเป็นหยัง
โอ้ยคือเหี้ยนคักแท้
จังไดมันคือหยาบคือดีแนวนี้ว่าซั่น
<laughs>
มันคือหยาบเถอะ
ตอนนายหลายเนาะ
เดินนะไปตี 5บาทนี่
เออ
หนีบาดนี่จะไปไสอยู่
นี่ตีห้า
ตี 5หนีบาด
อืม
ไปไสก็บ่เห็นเลยบาด
ดีนี้เราเตี่ย
มันแจ้งแล้ว
อืม
หนีบาด
หกทุ่มบ่หนี้ตีห้าจัง
6 ตี 5บาดหนีเลย
นั่น
อืม
หนีเลย
ในความฝันนั่น
ในความฝันน่ะ
อื
ครับ
ม
เรื่องไรเนี่ยกูจะคล้องไปเข้าห้องน้ำเอาโอ่งงมบ่เกือไป381
ฮะ
381เฮ้อ
381
มันอยู่หมองใดนั่น
อยู่นี่แล้วอยู่มองโถเจ้าอยู่มองอันเฮานั่งขี่นี่เลย
โอ้ยครับจะจะแท้
จังกะเลย
อีหยังก็ยุก
อยู่กระดาษเช็ดสู้
ปิดไว้
เอาโอเอาขันมันบ่
กระดาษเช็ดสู้มันยัดเอาโอ่งงมไว้
อืมอืมอืม
ตัวเลขอยู่หัน
ก็เอาเหล็กจึงคืงเลย
แดงจึงคืน
ตัวแดงเลยบ่แม่
เลยจึงคืงเลย
เลย อืม
381 แม่น
381
381
โอ
แม่น
นะคะ FC
บาทที่สองตัว65
้
65
แม่น
มีทั้งสาม
อืม
มีทั้งสามตัวมีทั้งสองตัวเขียนไว้
ตัวสองตัว
อืมอืม
มันคืงเลย
โอ
มั่นใจบ่งวดนี้
้
มันใจทำไมมันเตะปากให้ยังไง
แม่น้อย
ไอ้ปากรถบ่ถือกัน
โอ้นั่น
เตะปากโลดมั่นใจ
ไม่
แน่นอนแน่นอน
นี่นะว่า
แม่น้อยเว้าเองนี่นี่
เออบอกเองนะขึ้นมาถึงกับเตะปากเลย
เออ
โอ
ยอด
แต่ว่าแม่
้
เออ
น้อยนี่ก็เข้ามาแล้วเด้อค่ะ
กล้าบ่ปานนั้น
ครับหา
หางวดซ้อน
แม่
งวดซ้อนได้ครับเบาที่
ฮะหางวดซ้อน
ค่ะ หางวดซ้อน
ทางว่าชวน
ครับ
โอ
ค่ะ
้
บ่ได้เตะง่ายบ่ได้เตะง่าย
เตะบ่ได้
อืม
เตะบ่ได้
เด้อ
ค่ะ
เตะบ่เตะบ่ได้
แต่ว่างวดที่ผ่านมา
เออ
แม่น
27เนาะค่ะเนาะ
แม่นคันแม่นจุ
หลุดแต้มหนึ่ง ค่ะ
คันแม่นสมมุติว่า
คันถามมันแปลถือก็ได้สามโตวครบไม่น้อย
แมนมี FC คอมเมนต์มาอยู่ค่ะ
แม่น
เพิ่นถือนำ
แม่น
ว่าเพิ่นเอียงเกาะเพิ่นแปลเป็นตัวใดก่อนนะ
แม่น
เพิ่นก็แปลเป็น324เลยแล้วครับ
2442บ่คะ
อืม
โอ้แตกสามโตเลย
324 จังๆเลย
สามตัวเลย
เมซี่ยังค่ะคะป้าแสงเมซี่ไปซีบ่
งวดที่ผ่านมา FC ถูกเนาะ
เมซี่
แมซี่แมน
หมอเมซี่ไปหา
อืม
บ่ค่ะงวดที่ผ่านมางวดที่ห้า
นั่นละเมซี่ไปหา
ค่ะ
ค่ะ
เมซี่ไปหาบัดนี้ก็เลยเหลือสี่
ค่ะ
แม่น
ก็เหลือสี่บัดนี้เมซี่เป็นนั่น
อืม
เพราะฉะนั้นอย่า
ก็เหลือสี่
บ่เป็นหยังผ่านมาแล้วเอาตัว
คิดสิเตะปากแม่น้อย
แม่น
นี้ล่ะครับ
เนาะเตะบ่ได้
เอาผีตายโหงนี่
เตะบ่ได้ลงไป
อื
เตะบ่ได้
ม
อืม
เอาอยู่แมันว่าแม่
เนี่ย
เขาเตะปากให้
ถ้าบ่เข้าให้เตะปาก
เตะปากเกือบลาลา
เขาให้เจ๊ปาก
โอ้ยบ่
เลยบ่ต้องมาหาจังเทื่อได้ถ้าบ่ถือกวดนี้
ต้องมาหาจังเทื่อ
ค่ะโอ้ค่ะ
เขาคุมตลอดเลย
อืมผมบ่กล้าบอกพิกัดดอกว่าอยู่ไส
ครับ
ค่ะ ผีตายโหงนี่มาหานี่มั่นใจแฮง
มันใจเนี่ยเขาบ่ถือกระเตะปากให้
อุ้ยคัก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 
อืมอืม
เอาเลยครับพี่น้อง
มันใจเลยเขาบ่ถือกระเตะปากเลย
ใจตัวใดล่ะแม่
เตะปากเลยบ่
เตะปากเลือดอาบเลยละ
เลือดอาบเลย
เอาหยังมามั่นใจครับ ว่าบ่ถือให้เตะปากนี่
เอานี่ละเอาเด็กนี่ละมันมั่นใจ
เพิ่นเคยถือครับเพิ่นเคยถือ
อ๋อเพิ่นเคยถือฝันแม่น
เคยถือแม่นความฟันแม่นนี่
แม่น
อ
ละ
ฝันเห็น
โอ้แม่เคย
ืม
ผีหัวขาดยามใดมาอันเอ้ย
ฝันแม่นเขามาแล้วหางวดติดบัดนี้
ผีตายโหงนี่
แม่น
65ในกระตรงกับแม่ชีบอกเป็นคลิปแรก
แม่น แม่น คันแม่นสมมุติว่าก็สิคันมันถือกระเตะปากก็ยังว่านี่
ท่านผู้ชม
มั่นใจคันบ่ถือกระเตะปากงวดนี้
ครับ
บ่ต้องมาหาเลยคันบ่ถืองวดนี้
ครับ
งวดหน้า งวดหน้ายูทูบเบอร์ทั้งหลายบ่ต้องมาเด้อถ้า
บ่ต้องมาเด้อ
ถ้าถือมีฟ้าวมาเลย
บ่ถือฟ้าวมาเลย
บ่ถือก็ต้องมา
บ่ต้องมาเลยคันบ่ถือก็บ่ต้องมาเตะปากเลย
ค่ะ
ถ้ามาเลยจะได้เตะปาก
ไม่ใช่เตะปาก เตะปากเลย
นะครับ ก็เป็นความฝันเนาะ
แม่น
นะครับเราก็บ่ฮู้นะว่ามันสิเลขมันสิออกตัวใดแต่เราก็มั่นใจในความฝันเราเพราะว่าหางวดแล้วนะครับท่านผู้ชม
แม่เพิ่นมั่นใจแฮง
เพิ่นเข้าห้องน้ำตอนที่แรกนั่น
ย่ำย่
เข้าห้องน้ำถ่ายบ่ถ่ายบ่ถ่ายบ่ออกบาดนี้ถ่ายบ่ออกไปถ่ายแล้วนั่งอยู่คู่อยู่ในห้องน้ำพุ่นเด้อเจ้าของก็ย้านบัดนี้
ค่ะ
เอ้าไปยังไงยังมานั่งอยู่คู่อยู่ในห้องน้ำกูก็ย้านไปตัวเนี่ยนี่ว่าซั่น
ค่ะ
เจ้าของว่าบ่ถ่ายแม่มหรอกหนีแม่มหรอกว่าซั่น
อืม
บาดจังไดแล้วบาดนี้มาอีกมานอนอยู่ข้างอีกบาดนี้นอนอยู่ข้างข้างหลังผีเอ้ายังลำยังคือมือเมื่อจังเจ้าของมาเป็นหมอนแต่ที่แรกบ่แม่นจี้บ่แม่นหมอนจี้พี่ไต
ครับเพิ่นมาบอกเลข
ผมพี่ชุดบาพี่
ยาวลากดินเลย
ยาวลากดินเลยผมก็บ่ตัด
อืม
ยาวอยากดินเลยแม่นชึกเลย
เป็นผีผู้หญิง
ผู้ชาย
เอ้าผู้ชาย
ผู้ชาย
แต่ผมยาว
แม่ตายแต่
แม่น้อยเพิ่นบอกเลขตัวใดก่อนนะคะ
นี่นะนี่นะนี่
แสดงว่าผมมีเงินได้บ่ไปตัด
เป็นว่า
แม่น
381
381
กับ65
ซอยได้
มั่นใจแฮง
นั่นใจให้มันเป็นไปจะเตะปากให้มัน
เตะปากโลด
เตะปากเลยก็ไม่ใช่เราเลยเออมาถึงจะเตะปากเลย
เพิ่นเอาโอ่งอุ้มไว้
โอ้ผมแบบมอง
แม่น้อยถือตัวเลข
มองเขาไทยนะ
เอาไปให้แคป
เดี๋ยวของเดี๋ยวของไปเปิดไปหมด
ครับ แม่น้อยหลายๆครับ
เดี๋ยวของไปเปิดมันเขียนไว้ในอันท่ออันของน้ำเลย
เขียนตัวใดแม่
เอ๊ะ
เขียนตัวใด
381
มั่นใจบ่แม่
แม่นมันใจเตะปากให้มัน
บ่มั่นใจบ่กล้าเว้าเด้อเนาะเออเอา
มั่นใจ
นะครับ
บ่กล้าเว้า
เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
ถ้าบ่ถือใครยังเกาะ
นะครับ
เฮ้ยเตะปาก
เราเว้าแบบมั่นใจคักนะครับ
ให้เป็นแนวทางนะครับผมเนาะไปชื่นชอบค่อยแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม 38165เนาะครับผมเนาะหันมาทางพี่น้ำเนี่ยไม่หน่อย 38165โอ้ยหางวดซ้อนครับผม
หางวดซ้อน
เข้าสามตัวกับเขาครับผมเนาะ
พี่ตายหุง
เพิ่นบอก
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาได้ตะกรุดนี่จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กินสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาด
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอมคือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา